เพื่อนๆทุกคนครับก็มาพบกับอาร์มอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ก็จะถึงใกล้เทศกาลสงกรานต์กันแล้วอีกไม่กี่วันนะจ๊ะก็อย่าลืมสงกรานต์ก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมที่ขับรถกันดีๆถ้าเป็นไปได้ก็ดูรถอย่ากินเหล้าอย่าเมาแอลกอฮอล์ถ้าจะเมาก็นั่งแท็กซี่แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็นั่งมอไซค์นั่งวินมอไซค์เออไปไหนก็ไปสักที่นั่นแหละฮะอ่ะ และทีนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตนะคะสิ่งที่ว่ารู้ไหมว่าสงกรานต์เราจะเจออะไรกันบ้างถ้าเกิดคนไปเล่นกลางวันใช่ไหมต้องเจอดงเจอแดดใช่เพื่อนบอกว่าเจอผู้ชายตอนนี้เนี่ยอยู่กับอยู่กันรวมกันสามนะ <laughs> นี่คือน้ำตาลนะคะใครอยากเห็นหน้าน้ำตาลนะให้ไปพิมพ์หาใน YouTube นะจ๊ะอยากจองที่ว่างข้างๆ เออ อ่ะเบลอเรามาพูดกันก่อนพี่มีตัวหนึ่งที่มันช่วยฟื้นฟูผิวนะสำหรับคนที่เจอแสงแดดเราไปเล่นอะไรตัวดำตัวคล้ำอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวเนี้ยเลิศมันเหมือนเป็นเซรั่มผิวเลยนะฮะแล้วก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแตกลายใครอยากรู้ว่าผิวแตกลายเป็นยังไงคะอลิซ่ามาค่ะ
อีกรอบเหรอ
รู้ไหมว่าคนที่อ้วนนะฮะที่เราน้ำหนักเนี่ยผิวจะแตกลายอ่ะ
อายนะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่าแตกเป็นยังไงอ่ะดูพุงลิซ่าเห็นไหม
โอ้โห โอ้
เราจะเห็นนะความแตกลายมันจะเป็นอย่างนี้
ตาเต้นด้วยโคโยตี้ด้วย
เออ ถ้าอ่านี่คือร่องตูดไม่เกี่ยวกัน
โอ้ยอย่าอายเขา พอละบ๊ายบาย
ถ้า ถ้าใครไม่อยากมีปัญหาแตกลายนะพี่แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยมันจะทำให้ผิวของเรามันยืดหยุ่นให้ความชุ่มชื้นและทำให้ผิวของเรามันกระชับขึ้นด้วยนะฮะกับตัวนี้เลย มันชื่อว่า ไอของฮานานะฮะ hanapella hanapella เป็นคอลลาเจน body gel นะขวดมันข้างในก็เป็นอย่างนี้ทำไมพี่ถึงชอบแล้วพี่ถึงมารีวิววันนี้ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วพี่มีโอกาสได้ไปเจอเขาตัวเจ้าของแบรนด์นะฮะที่แพทินัมวันนั้นที่พี่ไปงานของ พี่น้องนะคะของพี่นิสตาลิจี้แล้วทีนี้แบบเออก็ได้ลองมาใช้ดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วมัน work มันเห็นผลจริงแล้วที่สำคัญคือขวดแค่นี้ใช้ได้เป็นแบบว่าเดือนสองเดือนเลยอะแล้วผิวก็แบบ มันรู้สึกว่าผิวกระชับผิวดูขาวขึ้นแล้วที่สำคัญนะเราสามารถใช้ร่วมกับพวกโลชั่นต่างๆได้ก็คือเราทาตัวนี้บีบมาแค่นี้ค่ะน้อง อ่ะประมาณแค่นี้น้องทาได้เกือบจะทั่วตัวแล้วให้ใช้คือน้องอาบน้ำเสร็จแล้วให้น้ำแบบว่ายังเปียกๆอยู่อย่างเงี้ยทาไปเลยค่ะทาปุ๊บแล้วก็รอให้มันซึมแล้วน้องก็ทาตามด้วยโลชั่นปกติทาแขนทาขาทาอะไรอย่างเงี้ยช่วยทำให้ผิวมันโอเคขึ้นถ้าเกิดใครกำลังลดความอ้วนแล้วมีปัญหาว่ามันเริ่มแตกลายเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยทาเน้นตรงช่วงนั้นเยอะๆมันจะแตกรอยแตกมันจะแตกตรงนี้ตรงพุงตรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราใช้ตัวนี้ work ไงก็ลองไปลองไปลองใช้กันดูละกันนะแล้วก็ใกล้สงกรานต์แล้วยังไงถ้าเกิดใครแบบเจอผิวดงผิวดำแบบแดดโดนนู่นนี่นั่นมาเยอะๆทาไว้เช้าเย็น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 หรือทาบ่อยตามที่เราชอบเลยทาเข้าไปนะฮะรับรอง work นะแล้วก็ผิวก็จะดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นด้วยสงกรานต์จะได้ไม่ต้องดำกันเนาะไม่ใช่บางคนกลับมานี่โอ้โหเดี๋ยวหัวทองเดี๋ยวหัวเขียวเดี๋ยวก็โดนนู่นนี่นั่น
เต้นดิสงกรานต์
เออสงกรานต์เราต้องเต้นนะฮะบางคนโดนนู่นโดนนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแย่ไปนะจ๊ะส่วนคนที่จะพอกบีบีก็ทานี้ก่อนรอให้มันแห้งแล้วค่อยทาบีบีนะจ๊ะอันนี้ก็ไปแล้วแต่เพียงเท่านี้ bye bye แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอะไรอีกอุ้ยเดี๋ยวเดินใส่หน้าตัวเองอัปเดตอะไรอีกเดี๋ยวเจอกันฮะบ๊ายบาย